ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักวิ่งทุกคนนะคะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับบพ Running for Library นะคะ วันนี้นะคะมาติดดูการเตรียมงานของเรากันดีกว่าค่ะ ว่าพวกเราเนี่ยได้เตรียมอะไรไว้ให้กับทุกท่านบ้างนะคะ มาชมบรรยากาศในงานกันได้เลยค่ะ สำหรับระยะในการวิ่งของเรานะคะ ก็แบ่งออกเป็น สาม ระยะด้วยกันนะคะ มี สามจุดห้า กิโลเมตร ห้าจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็ สิบจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ซึ่งแต่ละระยะเนี่ยนะคะ ก็จะมีวิวทิวทัศน์ข้างทางที่แตกต่างกันไป แต่จุดสำคัญที่ทุกคนจะต้องผ่านนั้นก็คือสะพานข้ามทางรถไฟของบางกระทุ่มนั่นเองค่ะ และบริเวณนี้นะคะ ด้านหลังของดิฉันเนี่ยก็จะเป็นเวทีกลางนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมนะคะ โดยในช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีการนำเต้นออกกำลังกายนะคะ เพื่อเป็นการ warm up ให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะคะ ส่วนทางด้านขวามือของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเต็นท์อาหารนะคะ ซึ่งเราก็จะจัดเตรียมไว้ให้สำหรับนักวิ่งทุกท่านนะคะ โดยในเต็นท์อาหารเนี่ยก็จะแบ่งไปตามระยะนะคะ เพื่อจัดอาหารให้กับผู้เข้าแข่งขันได้อย่างพอเพียงนะคะ โดยที่แบบว่าไม่ต้องขาดเหลือกันเลยนะคะ ใครที่มาวิ่งในงานนี้นะคะ รับรองว่าเรื่องอาหารการกินนะคะ เต็มที่แน่นอนค่ะ และต่อไปนะคะ อีกด้านหนึ่งของเวทีนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของบูธนะคะ ที่จะมาจัดกิจกรรมในเรื่องของการขายเสื้อผ้าแล้วก็อุปกรณ์การวิ่งต่างๆนะคะ ให้สำหรับนักวิ่งได้มาช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าเลือกซื้อได้ตามอัธยาศัยนะคะ โดยรูปแบบร้านเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ สีสันค่อนข้างสดใสเหมาะสำหรับนักวิ่งทุกเพศทุกวัยค่ะค่ะ ในส่วนของร้านแรกนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะคะ เริ่มตั้งแต่มีในส่วนของกระเป๋านะคะสำหรับใส่สัมภาระสำหรับนักวิ่งนะคะ กางเกงนะคะ เสื้อนะคะ ตั้งหลายหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็มีหมวกนะคะสำหรับใส่ในเวลาวิ่งนะคะ มีถุงเท้า มี support ต่างๆนะคะ ที่จะรองรับการออกกำลังกายและการแข่งขันของเราค่ะ ซึ่งสีสันนะคะก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ใครชอบสีแบบสุภาพก็มี ใครชอบแบบสีสันสดใสนะคะ ก็มีให้เลือกสรรกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของร้านที่ขายรองเท้านะคะ เผื่อนักวิ่งท่านใดนะคะ ต้องการเปลี่ยนรุ่นนะคะ ก็สามารถมาเลือกช็อปได้เลยที่นี่นะคะ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยก็ได้จัดมาไว้หลากหลายยี่ห้อนะคะ หลากหลายไซส์นะคะ เหมาะสำหรับงานวิ่งของเรามากๆเลยค่ะ ค่ะและถัดมานะคะก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าอีกหนึ่งร้านนะคะที่จะจัดเตรียมนะคะในส่วนของกางเกงนะคะไม่ว่าจะเป็นขาสั้นหรือขายาวนะคะแล้วก็มีเสื้อนะคะทั้งแบบมีแขนและก็แบบแขนกุดนะคะให้นักวิ่งนะคะได้มาเลือกช้อปปิ้งได้เลยรวมถึงอุปกรณ์ support นะคะกระเป๋านะคะถุงเท้าค่ะ